ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ดวงตาสีดำของมู่เฉินโชนแสงขณะจับจ้องภายในห้องศิลา ในฐานะเจ้าครองเขตมู่ มู่เฟิงนับเป็นหนึ่งในจอมยุทธที่แข็งแกร่งคนหนึ่งของมณฑลเป่ยหลิง ตำรายุทธที่เขาสะสมมาหลายปี ย่อมแข็งแกร่งและทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ต่อหน้าบิดา มู่เฉินไม่จำเป็นต้องเก็บท่าที เขาวิ่งเข้าไปในห้องศิลาเหมือนกับเด็กน้อย ได้ของถูกใจ เลือกตำรายุทธมาม้วนหนึ่ง แสงสว่างจากตัวอักษรบนปกตำราเรืองรองราวกับเปลวไฟนี่คือเคล็ดวิชาระดับฝานขั้นกลาง วิชาเมคาไฟ มู่เฉินกระพริบตา โดยปกติเคล็ดวิชาจะแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบ ทั้งวิทยายุทธการโจมตีและการป้องกัน ในส่วนต่างๆนี้ ก็จะถูกแบ่งย่อยไปอีกหลายระดับคือเสิน หลิง ฝาน นอกเหนือจากนี้ยังถูกแบ่งเป็นขั้นสูง กลาง และต่ำอีกด้วย เคล็ดวิชาเมคาไฟที่อยู่เบื้องหน้านี้อยู่ในระดับฝานขั้นกลางของการฝึกวิทยายุทธมู่เฉินลูบคลำม้วนตำราอยู่ชั่วครู่ก่อนจะวางลงชัดเจนว่าเขาไม่ค่อยสนใจวิชานี้เท่าไหร่เท้ากลับตัดสินใจก้าวเดินเข้าไปในส่วนลึกอย่างช้าๆมือขวาหยิบตำราม้วนตรงนั้นตรงนี้แต่ก็วางลงทุกครั้ง มู่เฟิงเดินตามบุตรชายไปเรื่อยๆเปิดโอกาสให้มู่เฉินได้เลือกด้วยตัวเอง เคล็ดวิชาร้อยกระบี่ระดับฝานขั้นสูง เคล็ดวิชาภูผาพังพินระดับฝานขั้นสูง เบื้องหน้ามู่เฉินมีตำรายุทธมากมายอยู่แม้ส่วนมากจะถูกจัดให้อยู่ในระดับฝานแต่มู่เฉินก็รู้ว่าหากสิ่งเหล่านี้ถูกนำออกไปผู้คนในยุทธภพคงกรูกันเข้ามาแย่งแน่สมบัติของมู่เฟิงไม่ได้เป็นของที่หาได้ทั่วไปในมณฑลเป่ยหลิงเมื่อเดินมาได้สักพักมู่เฉินก็มาหยุดอยู่ตรงส่วนที่ลึกสุดของห้องศิลาแต่ก็ยังหาตำราที่ถูกใจไม่พบเด็กหนุ่มเงยหน้ามองชั้นหินชั้นสุดท้ายแต่ก็เห็นหีบหยกสามหีบเปิดอ้าอยู่ เจ้าลูกคนนี้หัวสูงซะจริงรู้หรือไม่ว่าพ่อของเจ้าต้องเสี่ยงตายขนาดไหนกว่าจะได้ของด้านบนนั้นมา มู่เฟิงจ้องหีบหยกสามหีบที่บุตรชายหมายตาลอบยิ้มขัน พอได้ยินมู่เฉินก็เดินเข้าไปใกล้อย่างนึกสงสัยมือค่อยๆเอื้อมไปหยิบม้วนตำราออกมาจากหีบหยกม้วนหนึ่ง ตำราในมือเขาส่องแสงสว่างไอร้อนบังเกิดเมื่อฝ่ามือสัมผัสถูกนี่ไม่ใช่ตำรายุทธระดับสามัญแน่ คัมภีร์เหยียนหลงวิชาเปลวเพลิงมังกร มู่เฉินกวาดตาไปทั่วตำราดวงตาฉายแววประหลาดใจ นี่เป็นตำรายุทธระดับหลิงขั้นต่ำใช่ไหมขอรับ เด็กหนุ่มเข้าใจมูลค่าของเคล็ดวิชาระดับหลิงดี หากถูกนำไปประมูล ผู้ที่คิดจับจ้องก็ต้องยอมจ่ายเงินอย่างน้อยล้านเหรียญเป็นอย่างน้อย ใช่พ่อเองก็ฝึกเคล็ดวิชานี้เช่นกัน ได้มาตอนที่ชำระลูกแก้ววิญญาณอินทรีมังกรเพลิงน่ะ มู่เฟิงเอ่ยพลางพยักหน้า มู่เฉินลูบคลำตำราอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนหันไปหยิบสองม้วนที่เหลือ หนึ่งในนั้นคือคัมภีร์เจิ้นเทียน ยุทธการสถานสวรรค์ อีกม้วนหนึ่ง ชื่อคัมภีร์จู้หลิง วิชากักวิญญาณ ทั้งสองอยู่ในระดับหลิงขั้นต่ำ มู่เฉินไม่อาจวางตำราทั้งสามลงได้ เขาลังเลใจชั่วครู่ เพื่อตัดสินใจว่าควรจะเลือกตำราม้วนใด เจ้าเลือกได้หรือยัง ตำราทั้งสามเล่มนี้ มีพลังเทียบเท่ากันหมด เจ้าจะฝึกม้วนไหนก่อนก็ได้ แล้วค่อยย้อนมาเลือกวิชาอื่นก็ไม่เสียหาย มู่เฟิงพูดพลางส่งยิ้มบางๆให้แก่บุตรชาย มู่เฉินลังเลชั่วครู่ มือโฉบไปมาเหนือตำราทั้งสามม้วน สุดท้ายเด็กหนุ่มก็ตัดสินใจวางมือลงบนวิชากักวิญญาณ แม้เคล็ดวิชานี้จะไม่ได้โดดเด่นด้านการโจมตี แต่เป็นการดีสำหรับการปูพื้นฐานพลัง มู่เฉินหยุดมือนิ่งที่วิชากักวิญญาณ ทว่ายังไม่ทันที่เด็กหนุ่มจะได้ตัดสินใจเลือกหยิบ จู่ๆหัวใจเขาก็สะท้านไหว ดวงตาเลื่อนไปยังเงาของหีบหยกทั้งสามโดยไม่รู้ตัว ณ ตรงนั้นมีม้วนตำราสีดำคลุกฝุ่นอิงแอบอยู่อีกม้วนหนึ่ง นั่นอะไรกัน มู่เฉินออกอาการตกใจครู่หนึ่ง ยื่นมือไปหยิบตำราปกสีดำด้านบน เด็กหนุ่มกวาดตามองและสังเกตเห็นอักษรเลือนรางๆลอยขึ้นมาจากปกของตำรา คัมภีร์ต้าฝูถู มู่เฉินหยุดสายตาจับจ้องที่ตัวอักษร ดวงตาเต็มไปด้วยความฉงน เหตุใดจึงไม่มีการเขียนว่าวิชานี้อยู่ระดับใดของวิทยายุทธ มู่เฉินส่งสายตางุนงงให้กับบิดา แต่กลับต้องประหลาดใจหนักกว่าเดิม เวลานี้มู่เฟิงมีสีหน้าที่ซับซ้อน สายตาจับจ้องไปที่ม้วนตำราสีดำ ช่างเป็นสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความคะนึงหา ท่านพ่อ มู่เฉินส่งเสียงร้อง โบกม้วนตำราในมือไปมา วิชานี้คืออะไรกัน ทำไมถึงไม่ระบุอะไรเลย ก็แค่ วิชาพื้นๆทั่วไปนะ เลือกม้วนอื่นเถอะ มู่เฟิงปลายตามอง จ้องม้วนตำราและกล่าวอย่างช้าๆ มู่เฉินขมวดคิ้ว มือลูบคลำเล่น ความเงียบปกคลุมระหว่างสองพ่อลูกไปชั่วขณะ ในที่สุด มู่เฉินก็ยิ้มเอ่ยว่า ข้าอยากได้ม้วนนี้ มู่เฟิงสถานไปทั่วร่าง ดวงตาจับจ้องไปยังมู่เฉิน สีหน้าบุตรชายมีความดื้อดึง แฝงเร้นภายใต้ใบหน้าไร้เดียงสา เจ้าจะเลือกจริงๆหรือ มู่เฟิงถามหลังจากนิ่งไป มู่เฉินพยักหน้า ไม่รู้ทำไม แต่ข้ารู้ว่าตัวเองจะเสียใจแน่ถ้าไม่เลือกมัน ท่านพ่อ ท่านได้คัมภีร์นี้มาได้อย่างไร มู่เฟิงมองตำราด้วยแววตาซับซ้อน ชั่วครู่หนึ่งก็ถอนหายใจยาว หัวเราะอย่างขมขื่น กล่าวกับตัวเองเบาๆ จริง เขาสมกับเป็นลูกของเจ้าจริงๆ แม่ของเจ้าทิ้งเอาไว้ กล่าวให้ถูกก็คือ นางทิ้งไว้ให้เจ้า แต่นางกำชับข้าไว้ว่า หากเจ้าไม่เลือก ก็ให้ข้าปล่อยทิ้งไว้ในกองฝุ่นเช่นนี้ มู่เฟิงกล่าว ท่านแม่ ร่างมู่เฉินสถานเล็กน้อย เขาเอ่ยคำที่ไม่คุ้นออกมาจากปาก น้ำเสียงเต็มเปี่ยมไปด้วยความคะนึงหาสุดซึ้ง เขาไม่เคยได้พบหน้ามารดาสักครั้ง มีเพียงแต่เงาร่างบอบบางที่ไม่ชัดเจน ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ตั้งแต่ที่มู่เฉินจำความได้ เขาไม่เคยถามมู่เฟิงเกี่ยวกับมารดาเลยสักครั้ง มู่เฟิงเองก็ไม่เคยหยิบยื่นเรื่องราวของมารดามาเล่าสู่กันฟัง ราวกับพ่อลูกตระกูลมู่ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขาคนนั้น ท่านแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ท่านอยู่ที่ไหนหรือ มู่เฉินจับคัมภีร์แน่น ลังเลใจไม่นาน ก่อนจะยิงคำถามที่ดวงใจปรารถนา อยากจะได้คำตอบเหลือเกิน เมื่อครั้งยังเยาว์วัย เขาสลักไม้นับไม่ถ้วน รูปแกะสลักเหล่านั้นเหมือนกันหมดทุกชิ้น คือไม่มีใบหน้าที่ชัดเจน นั่นก็เพราะมารดาที่เป็นต้นแบบของรูปเหล่านี้ ก็คือร่างบอบบางที่ซ่อนอยู่ในใจ ท่านแม่ของเขาสลักอยู่กลางใจ แต่ไร้ใบหน้า รูปแกะสลักทุกรูปเป็นเพียงร่องรอยของความหวังและความคะนึงหา เรื่องราวเกี่ยวกับแม่เจ้าซับซ้อนมาก ไม่เป็นการดี หากข้าจะเล่าให้เจ้าฟังตอนนี้ แต่หากปรารถนาจะทราบ ก็จงฝึกฝนคัมภีร์เล่มนี้ เมื่อไต่ไปได้ระดับหนึ่งแล้วเจ้าจะรู้เอง มู่เฟิงเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะตอบ มือกำหมัดแน่น จ้องมองใบหน้าบุตรชาย ที่ท่านแม่จากไปเป็นเพราะข้าหรือ มู่เฉินกล่าว เจ้าเป็นคนที่นางรักและห่วงใยที่สุด เพราะเจ้าทำให้นางยินยอมละทิ้งทุกสิ่งไป มู่เฟิงไม่ได้ตอบตรงๆ เขาลูบหัวบุตรชายและเอ่ยด้วยน้ำเสียงชิงชัง เป็นเพราะพ่อของเจ้าไม่ดี ข้าไม่ได้มีความสามารถ จึงไม่อาจทำให้แม่ของเจ้ามาอยู่เคียงข้างเจ้าได้ พ่อเคยพยายามแล้ว แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า พ่อขอโทษ มู่เฉินพยักหน้า รอยยิ้มปรากฏที่ใบหน้าไร้เดียงสา ท่านพ่อ ท่านปรารถนาจะพบกับท่านแม่อีกหรือไม่ ทุกคืนวัน ข้าปรารถนานัก อยากให้ครอบครัวเรากลับมาอยู่ร่วมกันอย่างที่สุด มู่เฟิงเงยหน้าขึ้น กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง มู่เฉิงกำหมัดแน่น คัมภีร์สีดำหยาบในฝ่ามือส่งไออุ่นออกมา ไม่นานนักเด็กหนุ่มก็เงยหน้าส่งรอยยิ้มน้อยๆให้กับผู้เป็นบิดา ข้าขอเลือกคัมภีร์เล่มนี้ ท่านพ่ออย่าได้เป็นกังวล ข้าจะสานต่อสิ่งที่ท่านทำไม่สำเร็จให้จงได้ ขอท่านโปรดไว้ใจในข้า ข้าจะทำให้ครอบครัวเรากลับมาอยู่ร่วมกัน ใครก็มาขวางไม่ได้ มู่เฟิงจ้องบุตรชายที่มีใบหน้าไร้เดียงสา หากแต่แฝงด้วยแววตาขึงขัง คลื่นความขมขื่นสาซัดเข้ามาในใจทำให้ดวงตารืนน้ำและแดงก่ำเขาพยักหน้าตอบรับสัญญาของบุตรชาย จริง ลูกของเราไม่ธรรมดา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ